บัตรสร้างห้องสีแดงมันจะเปลี่ยนไปตรงนิดนึงเพราะว่ามันสามารถลดราคาปืนได้
นี่ครับ
แบบนี้นะครับปุ๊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 บถ้าเรายังไม่กดอ่ะเราก็จะเห็นมันเป็นแบบสร้างห้องสีเลยใช่ไหมแต่พอกดเท่านั้นแหละ
ใช่ เป็นสีแดงเลย อันนี้ก็คือถ้าเกิดคนมีบัตรก็จะสร้างได้แล้ว
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Filter Gaming นะครับวันนี้ฟิลเตอร์จะมารีวิวบัตรสร้างห้องสีแดงนะครับ ไปรับชมเลย
ช่วยกดแชร์
ช่วยกดแชร์กดติดตามกดไลค์เตอร์นะ มา บอกไปเดี๋ยวสร้างห้อง
เอาดูใหม่ มุมบนขวานะครับ
มนขานะครับมันมีบัตรสร้างห้องสีกับบัตรห้องสีแดง
เตอร์ยังไม่มีบัตรตั้งห้องสีแดงนะครับ แต่เดี๋ยวจะเข้ามาเร็วๆนี้
เดี๋ยวแต่พี่เตอร์ไม่มีบัตรสร้างห้องสีแดงนะครับแต่ ว่าฟิลเตอร์เดี๋ยวมันจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ
แต่สามารถสร้างได้นะ กดสร้างไปเลย
ปั๊บ
เริ่มแรกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับตรงที่ห้อง
ซิง
ก็บัตรสร้างห้องสีแดงจะใช้ได้เฉพาะโหมด 44 เท่านั้นนะ
วิสีนะครับกด44 เหมือน
กด 44 แล้วก็รหัสก็ใส่ปกติเลยครับ
เดิมนะครับทุกคน คราวนี้เอาไม่เหมือนเดิมดีกว่าแล้วเอา1 2 3 4โอเค
โอเค แล้วเกมก็เหมือนเดิมครับ จะเลือกกี่เกม
เหลี่ยมนี้เลย
แล้วก็จะไม่จำกัดกระสุนก็เลือกไปปกติ เงินเริ่มต้น 1,500 ปกติ แล้วก็ต่อไปที่ผู้ชมก็ปกติ แต่
บัตรสร้างห้องสีแดงมันจะเปลี่ยนไปตรงนิดนึงเพราะว่ามันสามารถลดราคาปืนได้
นี่ครับ นี่ครับ ตรงระดับสูงนี่ พิเศษตรงระดับสูงนี่ครับ เราต้องเปิดใช้งาน
บ้านเมียตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดิ
ตรง มุมขวาบนนี่ เปิดใช้งาน
บ้านไม่กดตัวใหญ่ ยังไม่ตัวใหญ่
เอาตัวเล็กนี่แหละ เปิดใช้งานนี่ก็จะมาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่บัตรสร้างห้องสีแดงขึ้นมาให้เห็นแล้วนี่
แย่
มุมบนขวามือนะ เปิดตรงระดับสูงใช้งาน
แบบนี้นะครับปุ๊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 บถ้าเรายังไม่กดอ่ะเราก็จะเห็นมันเป็นแบบสร้างห้องสีเลยใช่ไหมแต่พอกดเท่านั้นแหละ
ใช่ เป็นสีแดงเลย อันนี้ก็คือถ้าเกิดคนมีบัตรก็จะสร้างได้แล้ว แต่นี้เตอร์จะสร้างให้ดูก่อนนะว่าสร้างไง ก็คือไปที่ร้านค้าก่อนนะ เตอร์ร้านค้า
นี่
ร้านค้าก็จะมีปืนอยู่ทุกชนิดอ่ะ สามารถเลือกใช้งานหรือไม่ใช้งานก็ได้นะครับ แล้วก็จะกำหนดราคา
นี่ผมจะเอาราคา0 บาทให้หมดเลยแบบนี้เลยนะทุกคน มีตั้งแต่เอม่า100มาโอ้คนที่เชิญมานี่มันก็เอาผิดไม่ได้สักที
รอแป๊บนึง
มันต้องรอเวลาดิเวลามันต้อง7 นาทีโอเคไปแล้ว
นี่ถ้าเกิดติ๊กว่างๆนี้ก็คือไม่ใช้งานนะ เนี่ยเคียว เตอร์ไล่ข้างบนหน่อย ไล่ตั้งแต่เคียวก่อน เคียวก็เกิดติ๊กโล่งๆนี้คือไม่ใช้งานนะ ถ้าเกิดติ๊กถูกนี่คือใช้งาน แล้วก็เลือกราคา ตั้งแต่0ถึง 3,000 เตอร์เอาตามที่ป้าพูดดิ ตั้งแต่0ถึง 3,000
0 ถึง 3,000นี่ราคาทุกอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่แต่พอเราปรับเท่านั้นแหละแล้วเราใช้บัตรสีแดงทุกคนที่ปรับแบบราคาที่เราอยากได้ทั้งหมดอ่ะ มันเป็นอย่างที่คนคิดเลย
ปรับได้ทุกอย่างเลยปรับราคาจะเอาราคาเท่าไหร่
นี่เอา0 บาทให้หมดเลยถ้ามัน0 บาทนะขอบอกแค่นั้นแหละ ผมขอบอกแค่นั้นแหละเข้ามาเอาทรงคุมมายัดหน้ากระตาแรกเลย
ใช่
0 บาทให้หมด
อันนี้เป็นการปรับราคาปืนนะ
ปรับรา
ปรับราคาปืนกับติ๊กว่าใช้หรือไม่ใช้ปืนอันไหนนะครับ ต่อไปดูที่เศรษฐกิจ
นี่ เนี่ยนะ
ช่องที่2ใช่ นี่จะปรับได้ว่ารอบละกี่บาทก็ปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับราคา
แต่อันเนี้ยมันมีแบบเนี้ย
ใช่
15 ครั้ง
ปรับได้ว่ากี่รอบ รอบละเท่าไหร่ ปรับได้หมดเลยนะครับราคา
นี่ ละ รอบแล้วนี่เท่านี้เลย
ใช่
ละชาติ
แล้ว เราเลื่อนลงมานี่ กิจกรรมนี่ชนะได้ นี่ ชนะได้กี่บาทก็ปรับได้นะ
ชาร์จได้ประมาณนี้
นี่ชนะกี่บาทก็ปรับได้ เนี่ยครับ ข้อดีของบัตรสร้างห้องสีแดง ปรับได้ทุกอย่างนะครับสรุปก็คือ
เรื่องทุกอย่างนะครับ เรื่องไม่
เดี๋ยวก็จะเข้ามาเร็วนี้นะครับ
เดี๋ยว เร็วๆนี้มันก็เข้ามาทุกคนไม่ต้องห่วง
ไม่แน่ใจว่าจะชอบกันไหมนะครับ ก็คือปรับราคาได้หมดเลย
ผมว่ายังไงก็ชอบกันหมดแหละนะทุกคนเพราะมันสามารถปรับราคาได้นะถ้าเป็นผมนะติ๊กหมดปรับราคา0 บาทหมด
เกียร์หน้าดูอ่ะ
เขียนหน้าดูโอโซคุมึงกันง่ายตั้งแต่ตาแรกแถมไม่พอนะเคียวมันมาจากไหนนั่นเนี่ยเฮ้ยกับระเบิดมันมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย M79 มันมาจากไหนวะเนี่ย
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทวิตเตอร์ด้วยครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวสวัสดีครับ
คลิปหน้า